ไข่เจียวเต้าหู้ไข่ บายบ้านสวนที่รัก จานนี้พระเอกของเราคือเต้าหู้ไข่ ส่วนนางเอกของเราจะเป็นใครไม่ได้นอกจากน้ำจิ้มสุกี้ และมีนางรองกับตัวประกอบคือไข่ไก่กับต้นหอม มาเริ่มกันเลย ไข่ไก่3ฟองตอกใส่ถ้วย ไม่ต้องบรรจงมาก เดี๋ยวก็ตีตีให้เป็นไข่เจียว เมื่อตอกไข่เสร็จแล้วก็ตีตีตีให้อากาศเข้าไปในไข่ ปรุงรสด้วยผงปรุงรส ตีให้ผงปรุงรสกระจายให้ทั่วไข่ จากนั้นมาเตรียมเต้าหู้ไข่ นำเต้าหู้ไข่มาหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ ได้เป็นแว่นๆแล้วก็ไปหั่นต้นหอม ซอยซอย วัตถุดิบครบตั้งกระทะใส่น้ำมัน เมื่อกระทะร้อนเทไข่ไก่ที่ตีไว้ลงไป กระจายไข่ไก่ให้ทั่วเป็นแผ่นให้เซ็ตตัวเล็กน้อย แล้วเทเต้าหู้พระเอกของเราลงไปเต้าหู้หลอดสุดท้ายที่เหลือ
เต้าหู้
บีบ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 แบบนี้ ปิดฝาอบเพื่อให้สุกทั่วถึงกัน ระหว่างรอมาเตรียมน้ำสุกี้ เทน้ำสุกี้เล็กน้อย ผสมด้วยน้ำเปล่าอีกเล็กน้อย คนๆๆให้เข้ากัน จากนั้นไปดูไข่ที่อบไว้ ราดน้ำสุกี้ลงไปแบบนี้ โรยต้นหอมเพื่อเพิ่มความสวยงามและกลิ่น ปิดฝาไว้อีกสักพักให้น้ำจิ้มสุกี้ซึมซาบไปกับไข่เจียว
ซึม
กลิ่นหอมได้ที่แล้วเปิดฝาพร้อมเสิร์ฟ น่าทานไหมล่ะ เมนูง่ายๆยามเช้า ไข่เจียวเต้าหู้ไข่ ลองไปทำทานกันนะคะ ภาพอาจจะเบลอๆไม่ชัด แต่รสชาติอร่อยชัดเจน เป็นอีกหนึ่งเมนูแนะนำที่อยากให้ลองทำทานนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ